พี่ไทเกอร์ข้างหน้าไทเกอร์ข้างหน้าไทเกอร์ข้างหน้า
อันนี้อันนี้ แล้วมึงขับมาทำอะไรกันเนี่ย
ยิงมันอย่าไปยิงมันอย่าไปยิงมันอย่าไปยิงมัน
โอ้บายเฮ้ย
เอาลากมา
นี่ไงมึง
เอาลากมาเว้ย
กูดูทรงไม่น่าจะมาทับเรานะไอ้สัส
มันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็น โอ้โหยิงไม่เข้ายิงเออต้องยิงจากข้างหลังแต่มันไปไม่ได้
เรียบร้อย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 
เรียบร้อยเหรอสวย
อีกคัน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 
กูฆ่าแล้ว
สวยไอ้สัส
ขอขอ
อย่างที่ได้ยินกันไปต้นคลิปเสียงผมมันค่อนข้างที่จะอู้โคตรๆเลยเนื่องจากว่าผมปรับ volume จนสุดและดันลืมตัวเอาปากไปใกล้ไมค์อีกเสียงผมก็เลยออกมาเป็นอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะพากทับในส่วนที่ว่าผมพูดอะไรที่สำคัญหรืออะไรก็ตามแต่แต่แต่ถ้าอะไรมันฟังออกก็ไม่พากซับแล้วกันนะ บอกเราเหล่านักศึกษาวิชาทหารกรมการรักษาดินแดน
ตีกันนี้วะ
เออ
อบรมอะไร
เป็นไงกูเนี่ยรถถังสองคันแล้ววันเนี้ย
texture ไม่โหลดหรือการ์ดจอกูใกล้พังวะไอ้เหี้ยกูงงๆวะ
แล้วเพื่อนกูโดนอะไรอ่ะ
อีมีคนอีมีคน
รถเพื่อนแล้วมันมันมันมีรถถังมารถถังมา
เสียงเท้าใกล้เข้ามาเสียงเท้าใกล้เข้ามา ตรงกูตรงกูตรงกูคนนึงเสียงเท้าเสียงเท้านึงมา
ตาย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง เป็นยังไงล่ะไอ้หนูรสชาติของหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะนายขอดูวิธีการเอ่อเอ่อสถาปัตยกรรมของยานยนต์คุณหน่อยสิว่าคุณทำยังไงกับรถของคุณ
เฮ้ยมีมีมีรถเข้ามามีรถเข้ามา
เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นอะไรไปวะ ตาย ตายแล้วตายแล้ว
นี่ไงมึง
คุณเอาแท่งเทียนพรรษามามัดต่อกันใส่หน้ารถอย่างนี้ทำไมเหรอครับท่าน
เพิ่มความแรง
<laughs> ไปสักขีพยาน เดี๋ยวนะเดี๋ยวเปิดดูแมปช่วยไปนึงเดี๋ยวหารถถังศัตรูช่วยไปนึง
เอ่อ
เฮ้ยหน้ากู
กูเห็นรุ่นไฟว่างมาเลยมันวิ่งมา
มันนี่ไงมันไฟเลย
ไฟ ไฟแห่งสวรรค์เนี่ยบ้างกัญชาอันใหญ่มาล่าเราเลยอะ ไม่ได้เกรงกลัวอำนาจของรถติดระเบิด
<laughs>
ส่งไหนส่งไหนกูไปส่งแล้วกูจะหาจุดโฉบ
เลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องอ้อมต้องอ้อมต้องอ้อมไม่อ้อมเดี๋ยวไม่เดี๋ยว ต้องให้มันมีจุดสนใจของมันอ่ะ
ได้ได้ได้ ถ้าไม่ระเบิดเดี๋ยวกูสไนซ้ำเอง
เอจ้า
ดามเอะดามเอะขอชื่ออะไรดามเอะดามเอะ สปอร์ตของไทยละอีกทีโล่งเลยเว็บเว็บจุดอีจุดอีรถถัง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 เข้ามา
ครับ
มาแล้ว
แล้วไปลองเลย
อุ้ยโอ้โหไม่ได้
เฮ้ยไม่โดนเฟกกูแล้วเฟกกูแล้วเฟกกูแล้วคันเนี้ยเฟกกูแล้วคันเนี้ย
โอจบูดิมได้ดิมดาว
Wow, that is relatable.
ไปสู่สุคติซะไอ้หนูกูโดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิง อ่ะ โอ้โห
ลงลงไม่วิ่งไม่ได้
ไปลงนรกไซเปรต
ลงวิ่งไม่ได้ เฮ้ยกูขอเลยตัวเนี้ย
Where the fuck are you my friend
มึงจำไว้ว่ารถถังมึงเสร็จกูไปสามคันแล้ว
ไอ้เหี้ยโคตรดุหันเฮ้ยไอ้หนุ่มโดนทำอะไรอ่ะขึ้นหน่อยหันขึ้นมานี่หน่อยสิแทงแม่งเลยโอ้โหโคตรโหด
พี่ตรงผมมี
จุดไหนจุดไหน
จุด E จุด E จุด E ครับ E ครับจ้าทำในสิ่งที่เราต้องทำทำได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ไอ้หนู จุดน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 
มันขับผ่านไป
จุดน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 
นี่นี่พี่ตรงผมเลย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 
ไม่มีว่ะ
มากันหน่อยมากันหน่อยไม่เห็นไม่เห็น
นี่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 
โอเคได้ตำแหน่งแล้วไปไปไปที่โล่งๆเลยที่ E เลยที่ E เลย เออนั่นแหละขับตรงไปขับตรงไปขับตรงไปแล้วหันไปทางขวาหันทางขวาอีกนิดนึง
เพื่อการสู้อยู่ เอ้าไอ้เหี้ยเพื่อนมันล่อมาโดน
เดี๋ยว
ขวาเลยเว็บเออ
กูเจอแล้ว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 
จบงานนี้เราได้เหรียญกล้าหาญแน่เหมือนว่ามันจะซ่อมตัวเองอยู่นะเว็บเอ้ยเอ้ยมันซ่อมตัวเองอยู่มันมันสมมติวางตัวไหนวะ
เพื่อนซ้ำแล้วมั้ง
ยัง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  โอ้โห
เอา
ชัยชนะแก่ประเทศอเมริกา
เพื่อนซ้ำแล้วเพื่อนซ้ำ
ไม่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 กูยิงกูยิงกูยิงตอนขับผ่านนะกูยิงด้านหน้ามันจะถังมันพังเลยเมื่อกี้เออ
เยอะ
<laughs> จบงานนี้ต้องได้เหรียญกล้าหาญแล้วล่ะท่าน
เจอ
อ๋อบาเฮงเดอร์เพสทู ผมกำลังไปผมตามลงพี่ตาม
เฮ้ยรู้ป่ะอะไรที่ทำให้อเมริกาชนะสงครามรู้ป่ะ
นี่ไงพี่คันนี้แหละ
กูไง
กูต่างหากอเมริกาชนะเพราะกูเว้ยนิวเคลียร์อะไรไร้สาระ
กูนี่เฮ้ยคันเดิมเลยไทเกอร์แม่งจะฆ่ากูอีกแล้ว
คันนี้เลย เอ้า
ฆ่าไปแล้วอี <laughs> ไม่ใช่กำลังจะแต่มันทำไปแล้วมึงแค่ไม่รู้ตัวเฉยๆว่ามึงตายไปแล้ว
ลุมฆ่ามัน
มาผมมาแล้วผมมาแล้ว
โอ้ยเฮียหน้ากูเลย
โอ้ยโอ้ยเหี้ย
กูกิ้งเลยเย็ดเป็ด
มาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
โอ้ยอ่ะอ่ะนายเอาจระบีมาทาเขาทำไมอ่ะถ้านายจะปลูกหนวดก็ปลูกดีๆสิ เอายาไปเอายาไป
กูยิงไม่โดนกูยิงสไนไม่โดนเลยสักลูกเดียว
โอ้โห
ไป
กำลังเสริมจากฟากฟ้า
เนี่ย
ขอบคุณมากเพื่อนที่ทำให้งานของฉันมันง่ายขึ้น ตายหนึ่งเลยตัว เฮ้ย เห็นด้านหน้าด้านหน้า ตายตายตาย เว็บซ้ายซ้ายไม่ไม่ทันละ
มี
เอาเขาลืมไปแล้ว
เห็นแล้วละเฮ้ย
ปอยเก่า
สองตัวสองตัว
เฮียหันมาไม่ทันเข้าหัวไปสองสามดอกแล้ว ตายตายตายเหลือตัวนึงเหลือตัวนึง ช่วยด้วยช่วยด้วยมันมาเยอะมาเยอะ
พี่รอแป๊บพี่รอแป๊บผมกำลังไม่เคย
อ่ะเอาไปกินซีเรียล
สี
โดนไปดอกหนึ่งแล้ว
อะไร
ดอกที่สองตามไป
สองตัวเข้าไปหามึงอะ กูอยู่ให้กูดูให้
ตาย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 สวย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 
หายหมดหายหมดหายหมด
ตรงนี้ดิวะตายไปไอ้พวกกินขี้ ยัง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 มีศัตรูอยู่ในตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้
ไม่เต็มเลย
รอบสังหาร
ข้างหลังเต็มเลยข้างหลังเต็มเลยข้างล่าง
ได้ตัวหนึ่ง
ไปชุบอยู่ชุบ
ข้างล่าง
ตาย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 เหลืออีกไหมเหลืออีกไหมเหลืออีกไหม
มาชุบกู ไม่เหลือแล้วมาชุบกูแล้ว
อะไรกันเลยกันเลย
ฮะฮะแข็งใจไว้หมอมาแล้วหมอมาแล้วนายจะไม่ตายนายจะไม่ตาย ไอ้กูว่ากูได้ยินเสียงคนมันมาแอะ
นั่นไง
ไม่น่าชุบมึงเลยจริงๆว่ะ เอ่อรายงานรายงานขอย้ำขอย้ำเอ่อเราเจอรถถังศัตรูเบิ่มแมงด้วยทุกอย่างที่เรามี
เฮ้ยเอามาเลยพี่เอาไป
อีกดอกหนึ่งดอกหนึ่ง
มันอะไร
นี่ละเว้ยความทรงพลังของหน่วยต่อต้านรถถังไอ้เวร เออไหนว่าเหล็กหุ้มเนื้อข้างในคนกลายเป็นไก่ไม่เลี้ยงวะ sniper ตรงหน้าต่างหน้าต่างหน้าต่างสีฟ้า
ตายตาย
เฮ้ยโอ้โหกูเก็บมันได้ยิงหัวระเบิดเฮ้ยเอารถถังเอารถถังรถถังข้างหน้า
เดี๋ยวกูเอาระเบิดกัน
มันกำลังถอยไปซ่อมมันกำลังถอยไปซ่อม
ด้วยเปิด
โดดเดี่ยวเดียวดายเดี๋ยวได้ดายโลนแน่มึงเจอกู ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยรถถังมันจะรั่วแล้วเร็วเร็วเร็ว
มึงตายไปเกิดกับพี่กูได้ไอ้เหี้ยหมอไม่ชุบกูเลย
โอ้ยมันจะระเบิดแล้วนิดเดียว
บินมาทำอะไรฝนหลวงวะฟันท่วมเลย
<laughs> โอ้โหระเบิดลงมันจะระเบิดแล้วอีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
อยู่ไหนมาร์ค
ตามพี่อยู่ผมตามพี่อยู่
ขอเวลาแป๊บเดี๋ยวมาให้เดี๋ยวมาให้มันอยู่ตำแหน่ง A ตรงจุดซ่อมอ่ามี smoke ขาวๆตรง smoke ขาวเลย เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
โอ้ยอีกอันนึง
พังโอ้โห
เร็วออก
มึงฆ่ากูได้กูฆ่ามึงได้เหมือนกันแล้ววะ
หลังมันตามมึงไปแล้ว
ใครใครตามหลังมาใครตามหลังมา
วูล์ฟเวอรีน
วูล์ฟเวอรีน what the fuck X-Men มาด้วยป่ะอยากเจอเดดพูลอ่ะ
วูล์ฟเวอรีนอยู่ในนั้นอ่ะวูล์ฟเวอรีนอยู่ในนั้นอ่ะ
มึงอย่าวิ่งเข้าไปนะเว้ยปืนเอามันไม่ลงนะเว้ยเดี๋ยวมันเอาวิ่งเอาซ่อมมาแทงเอา
มันชื่อรถถังรถถังมันชื่อวูล์ฟเวอรีนไอ้
คมอย่างดาบ
ลงไปยึดจุดเอกันเถอะพี่
ควายไม่ใช่วูล์ฟเวอรีน
ไม่วูล์ฟเวอรีนก็คือวูล์ฟเวอรีนมีกรงเล็บอันแหลมคมอยู่แนวหน้าข้าศึกไม่มีวันตาย เออเวนหนีคันหนึ่ง
แตกไหมแตกไหม
ไปตายสิเฮียแม่งเอ้ยไม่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 ใช่เวนโอ้โหโดน acid แล้วถังพังหมดแล้วเว็บโอ้โห
พี่ไทเกอร์ข้างหลัง
เฮ้ยไอ้เครื่องหลังเหรอเห็นกูวะ
ไม่ใช่ Panzer Panzer
เฮ้ย โอเคโอเค มึงไม่ใช่เฮีย เละเป็นโจ๊กกลายเป็นขี้กลัวหน่วยต่อต้านรถถังไอ้เวนอ่า